ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้าออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยกับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะกลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ค่ะพร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหากันเลยทีเดียวค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลดำเนินการเคลื่อนย้ายยานพาหนะและเครื่องจักรกลชุดเจาะบ่อน้ำบาดาลเพื่อให้ประชาชนนะคะไว้ใช้สำหรับอุปโภคบริโภคณในพื้นที่บ้านทรายขาวตำบลทรายขาวอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะและมาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลของหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตร่วมกับสมาชิกฟาร์มเข้าดำเนินการโครงการฟาร์มพอเพียงเลี้ยงชุมชนโคนมขึ้นชื่อดำเนินการดูแลให้อาหารจัดการสุขาภิบาลคอกสัตว์เลี้ยงและจำหน่ายสุกรขุนในราคาย่อมเยาเพื่อเป็นแหล่งอาหารที่ราคาถูกสะอาดปลอดภัยจากสารพิษณตำบลท่าสวรรค์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนั่นเองค่ะและเดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ